สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ไทยฟอสวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวที่หลายคนรอคอย กับรีวิวขีปนาวุธของประเทศไทยทั้งสมรรถนะความแม่นยำราคาจริงและศักยภาพที่หลายประเทศเริ่มจับตามอง เพราะตอนนี้ประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่ผู้ซื้ออาวุธ แต่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของตัวเองอย่างเต็มตัว หลายปีที่ผ่านมากองทัพไทยได้เร่งยกระดับระบบป้องกันประเทศทั้งภาคพื้นและทางอากาศ โดยเฉพาะขีปนาวุธที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญขององค์การป้องปรามและป้องกันประเทศ ไม่ว่าจะเป็นระบบขีปนาวุธระยะไกล ระยะกลางไปจนถึงโครงการวิจัยขีปนาวุธระยะไกล ที่กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาแบบลับสุดยอด ซึ่งวันนี้เราจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นภาพรวมทั้งหมดอย่างละเอียด เริ่มจากระบบขีปนาวุธระยะใกล้ที่กองทัพไทยใช้อยู่ในปัจจุบัน หนึ่งในนั้นคือระบบ KS-1C ซึ่งเป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่มีรัศมีทำการประมาณ 50 กิโลเมตรใช้สำหรับป้องกันการโจมตีทางอากาศ เช่นเครื่องบินรบหรือโดรนติดอาวุธจุดเด่นของ KS-1C คือสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายจุดพร้อมกัน และยิงตอบโต้ได้ในเวลาไม่กี่วินาที ราคาของระบบนี้อยู่ที่ประมาณ 12-15 ล้านดอลลาร์ต่อแบตเตอรี่ ซึ่งเมื่อเทียบกับขีปนาวุธของประเทศตะวันตก ถือว่าประหยัดและมีประสิทธิภาพสูง ต่อมาคือระบบ SPYDER จากอิสราเอล ซึ่งประเทศไทยนำมาใช้เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการป้องกันภัยทางอากาศ ระบบนี้มีขีดความสามารถในการยิงขีปนาวุธ PYTHON-5 และ Derby ที่สามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้ทั้งระยะใกล้และระยะกลาง จุดเด่นคือการเคลื่อนย้ายได้รวดเร็ว ใช้เวลาเตรียมพร้อมยิงเพียงไม่กี่นาที เหมาะสำหรับการป้องกันเมืองใหญ่หรือฐานทัพสำคัญ ราคาต่อหน่วยของ SPYDER อยู่ที่ประมาณ 30-35 ล้านดอลลาร์ แต่สิ่งที่ทำให้ระบบนี้โดดเด่นคือเทคโนโลยีการชี้เป้าด้วยเรดาร์และอินฟราเรดขั้นสูง แต่สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้คือประเทศไทยได้เริ่มโครงการพัฒนาขีปนาวุธภายในประเทศเอง โดยกรมสรรพาวุธทหารบกและสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ได้เริ่มโครงการวิจัยและพัฒนา DTI 1 และ DTI 2 ซึ่งเป็นขีปนาวุธระยะไกลที่ใช้หลักการเดียวกับระบบ BM-21 ของรัสเซียแต่ปรับปรุงให้มีความแม่นยำและระยะยิงที่ไกลกว่า โดย DTI 2 สามารถยิงได้ไกลถึงกว่า 180 กิโลเมตร และอยู่ระหว่างการทดสอบขั้นสูงสุด สำหรับราคาเฉลี่ยของขีปนาวุธที่พัฒนาในประเทศนั้น ต่ำกว่าการนำเข้ามาก ประมาณ 60-70% ของราคาอาวุธจากต่างประเทศ ซึ่งหมายความว่าไทยสามารถผลิตได้ในงบที่ประหยัดแต่ยังคงประสิทธิภาพในระดับที่ใช้ได้จริงในสนามรบ และนี่คือเหตุผลที่หลายฝ่ายมองว่าประเทศไทยกำลังวางรากฐานเพื่อความมั่นคงในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือ เช่นระบบ C802A ที่ใช้ในเรือฟริเกตของกองทัพเรือไทย ซึ่งมีพิสัยยิงประมาณ 120 กิโลเมตร สามารถติดตั้งหัวรบขนาด 165 กิโลกรัม และใช้ระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active Radar Homing มีความแม่นยำสูงราคาประมาณ 1.2 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ลูกเมื่อเทียบกับระบบฮาพูนของสหรัฐอเมริกาที่มีราคาเกิน 3 ล้านดอลลาร์ นี่ถือว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับไทย ส่วนโครงการในอนาคตที่น่าสนใจคือ ขีปนาวุธร่อน ที่ประเทศไทยกำลังร่วมมือกับพันธมิตรต่างชาติในเอเชีย เพื่อพัฒนาให้สามารถยิงได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตร ซึ่งจะเปลี่ยนโฉมหน้าความสามารถทางยุทธศาสตร์ของไทยไปอย่างสิ้นเชิง เพราะจะทำให้ไทยสามารถป้องกันประเทศได้ในระยะไกล โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าทั้งหมด พูดถึงเรื่องสมรรถนะกันบ้างปัจจุบันขีปนาวุธของไทยโดยเฉลี่ยสามารถทำความเร็วได้ระหว่างแมท 2 ถึงแมท 4 ขึ้นอยู่กับรุ่นและวัตถุประสงค์ในการใช้งาน ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศของไทยส่วนใหญ่ใช้ระบบนำวิถีเรดาร์ควบคู่กับอินฟราเรดทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนไหวได้แม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย และระบบตรวจจับเรดาร์ที่ใช้ในปัจจุบันยังเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่าย CCISR ซึ่งเป็นระบบควบคุมสั่งการข่าวกรองยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ CCISR คือหัวใจสำคัญที่ทำให้กองทัพไทยสามารถรวมข้อมูลจากเรดาร์ ดาวเทียมและหน่วยลาดตระเวนภาคพื้นเข้ามาอยู่ในระบบเดียวกันแล้วส่งต่อข้อมูลให้กับหน่วยยิงขีปนาวุธได้ในเวลาไม่กี่วินาที นี่คือสิ่งที่ทำให้การตอบสนองของไทยมีความรวดเร็วและแม่นยำขึ้นหลายเท่าตัวเมื่อเทียบกับยุคก่อน พูดได้ว่าไทยไม่ได้แค่ซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แต่เริ่มเข้าใจและปรับใช้ในรูปแบบของตัวเอง ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์ที่แท้จริงเพราะเมื่อเราสามารถควบคุมระบบได้เอง ก็สามารถปรับแต่งให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและสภาพแวดล้อมของไทยได้อย่างเต็มที่ ตอนนี้หลายประเทศในภูมิภาคเริ่มหันมามองศักยภาพของไทย โดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย อินโดนีเซีย หรือเวียดนามต่างให้ความสนใจในการแลกเปลี่ยนความรู้กับ DTI เพราะไทยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆในอาเซียนที่พัฒนาได้ถึงระดับนี้ พูดถึงเรื่องราคากันอีกหน่อย ถ้าเปรียบเทียบโดยเฉลี่ยแล้วขีปนาวุธที่ผลิตในไทยมีต้นทุนประมาณ 200,000 ถึง 500,000 ดอลลาร์ต่อ 1 ลูกขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อเพลิงและระบบนำวิถี ซึ่งถือว่าต่ำกว่าราคาของต่างประเทศเกือบครึ่ง แต่ให้สมรรถนะที่ใกล้เคียงกันจุดนี้ทำให้ไทยเริ่มมีแนวคิดในการผลิตเพื่อใช้เองและอาจต่อยอดสู่การส่งออกในอนาคต ไม่ใช่เพียงแค่การผลิตอาวุธเท่านั้น แต่ไทยยังได้สร้างบุคลากรและระบบสนับสนุนทางเทคนิคขึ้นมาพร้อม เช่นศูนย์ทดสอบขีปนาวุธภาคพื้นดินและโรงงานประกอบชิ้นส่วนที่สามารถปรับแต่งระบบได้ในประเทศโดยตรง ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้วงการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยเติบโตอย่างก้าวกระโดด เมื่อรวมกันทั้งด้านเทคโนโลยีการผลิตและระบบบัญชาการที่เชื่อมโยงกันหมด ทำให้วันนี้ ขีปนาวุธไทยไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือป้องกันประเทศอีกต่อไป แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถ ความพึ่งพาตัวเองและศักยภาพในการยืนหยัดของชาติไทย และนี่คือเหตุผลว่าทำไมทั่วโลกถึงเริ่มหันมามองไทยในฐานะหนึ่งในประเทศที่มีศักยภาพทางทหารเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากอดีตที่เคยต้องพึ่งพาผู้นำเข้าอาวุธทั้งหมด วันนี้ไทยกำลังสร้างระบบป้องกันของตัวเอง ที่สามารถต่อยอดและปกป้องอธิปไตยได้อย่างแท้จริง สุดท้ายนี้หากคุณภูมิใจกับพลังและความสามารถของประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามไทยฟอร์สเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารและอาวุธ